ไปรุ่นไปโบกเลยนี่ไปโบกเล้ย
โอ ลั่นแล้วลั่นแล้ว
โบกหน่อยโบกตรงนี้โบกตรงนี้โบกให้
ว้าว โหงานเออ เออ เออมีเด็กโบกรถไปยืนโบกตรงนั้น ไปยืนโบกตรงนั้น เออ ยืนโบกตรงนั้น เออแก้วแก้ว
เฮ้ยเขาจอดได้ยังนั่น
เฮ้ยเขาจอดที่ยัง
เฮ้ย
ฮะ
จอดแล้วจอดแล้ว
ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกน้ำซิ่งครับไปวะ
เอาไปดูไปดู ไปเบิ่งไปเบิ่ง กินยาเอ็กว่ะไปถามเบิ่ง
เอออ่ะ
เป็นหยัง จอดเฮ็ดหยังมาสิ
เออวัยรุ่นกัมพูชาครับ
ก็แต่ว่าฉายาวัยรุ่นกัมพูชาใครตั้งให้เหรอ ฮะ
เขาตั้งเองมั้ง
ตั้งเองเหรอ
วัยรุ่นป่วนแล้ว โดนป่วนทุกคันครับ <laughs> เดี๋ยวเด้อ
เอา
เนี่ยเออ ป่วนทุกคันครับ
วัยรุ่นกัมพูชา
เขาดู
อ่า
จอดทำไมขับรถไปเลย
เนี่ย
เขาไม่มีให้จอดทำงานแบบนี้
เนี่ย เออโอ้เท่าแก่เออเท่าแก่วะ
เมื่อวานจากการพ่อแล้วเหลือลูก
ว่า
เออเอา เออตัวสั่งการเออแก้วแก้วแก้ว แซมเอ็งได้ลูกพี่มาได้ไหนวะ
เป็นลูกพี่แล้วบ่นี่
เออ
โบกอีด้วย
คุยด้วย
ตอนมาใหม่ๆเป็นลูกน้องตอนนี้เป็นลูกพี่แล้ว
เป็นลูกเออตอนนี้เป็นลูกพี่แล้ว
จำผมไม่ได้นะ ดูสายสองผมก็ไปหาวันนั้นนี่
จำได้อะไรเรื่องจำน่ะจำได้
ใครก็รู้จักเองไงวัยรุ่น
วัยรุ่น
ใครจะไม่รู้จัก
ไม่ผ่าน
เอามาโบกรถมาโบกรถ
เอาไปโบกรถ
เรียบร้อยมา
เออเอาโอ้โหเสียบอยลั่นเลยครับงานนี้
แต่งตัวมีมารยาทอย่างนี้
โอ้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย
ไม่ผ่าน
เออไม่ผ่านไม่ผ่านนะ
มา
ไม่ผ่านเลย เฮ้ยไปสั่งการเลย
มาแล้ว โอ้โหงานนี้ครับไม่รอดรอดไหม เรียบร้อย หมดเรียบร้อย <laughs> สองรอบแล้วสองรอบแล้ว รอบสองรอบสอง เออเอาวัยรุ่นไป
เรียบร้อย
วัยรุ่นไปสั่งงานแล้ววัยรุ่นไปสั่งงาน วัยรุ่นไปสั่งงาน เออบวกเออ <laughs> เออ เออ เอา โอ้โหงานนี้น้องมะนาวไม่รอดครับ <laughs>
รถหมดแรงหรือคนหมดแรง
เอ๊ ตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานทุนหนึ่งครับ วัยรุ่นเอ็งมายืนฝั่งนี้วะ เออเอา โอ้มันเป็นบั๊กกันลูกพี่ ไม่ไหวครับเสียบอยครับ โอ้งานนี้ครับน้องมะนาวครับเนี่ยมันมาหมดอยู่ตรงนี้แหละ เอาพุ่งแล้วครับงานนี้ เฮ้ยรอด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 แล้วรอดแล้วรอดแล้ว แก้วโอ้โหเสียบอยครับ วัยรุ่น ไม่ขึ้นไปโบกรถ มีวัยรุ่นมาโบกรถครับวันนี้ครับ <laughs> โบกรถยังไงโบกรถยังไง โอ้โห เสียบอยครับน้องมะนาวครับโอ้โหกว่าจะรอดตรงนี้ได้ครับทุกคน อันนี้เลย หมดแรงครับตรงนี้มันค่อนข้างจะหนืด รถเสียแต้มครับ มาแล้ว นี่ครับก็มีทางหลบ นี่เสียงเบรก มาดูว่าทอทงฮานามินี่จะรอดไหม โอ้โหเมื่อกี้น้องมะนาวเครื่อง195ครับกว่าจะรอดได้นี่เหนื่อยเลย ตอนนี้ก็มาติดตามภารกิจของทีมงานโทนหนึ่งครับ นี่คานออกมาแล้ว รอดไหมทอทงครับ เหยียบแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้คือแรงแก้วแก้วแรงแท้ โอ้โห ทอทงผ่านได้สบายสบายครับ ปอด ฮะ
กูเสียฟอร์มนะ
<laughs> เครื่องใหญ่ของเขาเนี่ยลูกพี่ พลัง240ครับ หมอตาบอกอย่าให้ติดนะลูกเดี๋ยวเสียฟอร์ม <laughs> เดี๋ยวเสียฟอร์มนะเขาว่า นี่ หมอตานี่ก็มีกำลังใจครับขับการขับรถ มีเจมาคุมอยู่หน้ารถครับฝ่ายบัญชีส่วนตัวครับ <laughs> นี่แหละ ที่เสียบอยเกือบไม่รอดครับตรงนี้แหละครับทุกคน กับทีมงานโทรหนึ่งอบอุ่นใจใช่ไหม เซอร์วิส <laughs> ไปไหนไปรุ่น เอาไปรุ่น ไปรุ่นเดินไปแล้ว ฮะ อะไร ทำไมอ่ะ อะไร
พาไปถ่ายรูปกับสาวไปไหม พาไปถ่ายรูปกับสาวเลย
ยับเลย
วัยรุ่นอยากถ่ายรูปกับสาวเหรอ ไม่ถ่ายรูปกับสาว
วัยรุ่น อยากถ่ายรูปกับใครนะ
อยากถ่ายรูปกับสาว
สาวไหน
เจนุ่น
ไปเดี๋ยวเขาไปโคนเดี๋ยววิ่งเลย
ไปยัง
อ๋อ
เขา
โอ้หมอตาลครับขึ้นสบายสบายครับ โอ้ไหวไหวไหว มีการเรียกมาด้วยนะ คอยดูวัยรุ่น วัยรุ่นไอ้วัยรุ่นมันทำอะไรอ่ะ <laughs> นี่ วัยรุ่น
เอาคนไหนอยากจะถ่ายคนไหน
เอาอยากถ่ายคนไหนเอา
เลย ถ่ายทั้งหมด
คนไหนสวยสุดเอาคนไหนสวยสุด
ตีไม่ได้อ่ะไม่สวยทั้งคู่
โอ้ย
มายืนอยู่ตรงนี้เอาวุธมายืนตรงนี้
เอาให้ถ่ายสองคนเลยทีเดียวโอ้ดูมันเขินดูมันเขินดูมันเขิน เขิน
เอากล้องไหนกล้องเอาตัวใดตัวหนึ่ง
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนนะ
นี่
ถ่ายบัตรประชาชนนะ
ไอ้วัยรุ่นแม่งสุดอ่ะ
ได้ยัง
ฮะ
ได้
เฮ้ยเขิน
วัยรุ่นเขินว่ะ
ฮะ
ฮะ
เขิน
พ่อเสือไหม
โอ้
ฮะเอาภาพพ่อเสียนะภาพพ่อเสีย
บอบ
ไป
เขินไม่ไหวแล้ว
เขิน
โอ้เป็นแนว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
<laughs> ดูท่าเขินเนี่ย
ไปจะนอนหลับฝันดี
เดี๋ยว
โอ้นอนหลับฝันดีเลย
เป็นคนกัมพูชาจริงๆเหรอ
บอกครับคนไทยนี่แหละครับ
เฮ้ย แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อให้อ่ะ
ตั้งเองครับ
ฉายาฉายา
อ๋อ
ฉายาซื่อๆ
ฉายาเฉยๆครับ
ฉายาวัยรุ่นกัมพูชา
เราก็นึกว่าจะเป็นคนกัมพูชา
โมเมน
เท่าแก่บักแซม
เท่าแก่ดำจีน
เนี่ยเป็นไหน
อ้าว อ้าว
เท่าแก่ดำกรีน
เป็นไงถ่ายรูปกับสาวเป็น
ฮะ
อันนี้คนอัจจระบีเป็นวันนี่
ไงบ้าง
คนนี้เด็กส่งน้ำมัน
โอ้เด็กส่งน้ำมัน
เนี่ย
เด็กส่ง
เออ
ส่ง
น้ำมัน
โอ้เด็กโอ้โหแล้วแบบนี้
น้ำมัน
แซมมี่เอาแขนมาชมหน่อย
ฮะ
เอาผิวมาชม
ให้ถอดเลยให้ถอดเลย
เทียบแขนกัน
พอดีขายครีมไปหลายชุดแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่า
คนนี้เป็นคนขายคนนี้เป็นลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้
อะไรอะไร
โ
นุ่น
ฮะ
ห ไหนไหนไหน
เฮ้ย เฮ้ยขาวมากอ่ะเท่ากันแล้ว
ปาด
อ้
เฮ้ยโอ้ย
อ่ะ
าวเอา
โอ้ยยังนี่
ไม่เคยรู้อ่ะว่าพี่แซมขาวขนาดนี้อ่ะเอาแซมทาครีมพี่
เดี๋ยว เอา วนมาทางนี้
ฮะ
แซมทาครีมพี่
นี่
โอ
เอา
หูแซม
้
ถอดถุงมือให้บ้างนะแต่มือผมจะดำเนี่ย
หุยแซมขาวมากอ่ะ
อุ้ยคิดว่ามือผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
เอาจริง
โอ้
ฮะ
ดูอ่ะ
ใช่เหรอ
ดูอ่ะอย่างขาวอ่ะ
อุ้ย
ขาวเท่ากันแล้วอ่ะ
แต่หน้าดำอ่ะ
อุ้ยไม่ดำ
โอ้ย
เออเหยียบ
หรอก
ธรรมดา
ตีนกันอีกโอ
ฮะ
้
หูอย่างขาวทาทุกวันเลยใช่ไหมอย่างที่บอกเลยใช่ไหมหน้าโฆษณาให้ด้วยอุ้ยขาว
ใช่ ใช่
อย่างขาวเลยอ่ะ
เออ
ความปิดบัง
เดี๋ยวต้องกลับไปทาทุกวันเหมือนเดิม ไม่อยากขาวเราต้องโบกทุกวันนะ
เดี๋ยว
โอ้ต้องโบครับ
ค่ะ รู้สึกแน่นดูก่อนนะ
ก็พอกเหมือนไอ้ยังก่อนเขาเอิ้นยังก่อนขันเล่าเขาเอิ้นฟักรอครีม
ไม่ พื้นฐานของแซมอ่ะแซมเป็นคนขาวอยู่แล้ว
เป็นยังไง
คน
อะไรนะ
แต่ว่า
ดำ
บอ
โหดำเท่าผม
เบิ้ง
ตัวนอนนะตัวนอนนะ
นี่แหละแซมอะ
เอาเบิ้งคอนิ้วเนี่ย
เบิ้งขอเขา
เนี่ย สอนว่าซ้ำกันเลยเนี่ย
นี่คนดำของเทเห็นไหม
ดูตรงนี้ ก็ขาวด้วย
นี่มึงนี่ ไอ้คอตีนเนี่ยอยากกินไอ้คอตีนแม่อู้ดำ
เดี๋ยวท่าตะแขนสิท่าขาน้ำพอ
บอขา
ยก
อยากดูขาอีกเหรอ
นึกว่าแต่ว่าท่าแต่
<laughs> นี่ผมสั่งครีมกับ
อุ้ยขาวมาก
อู้มาแล้วพายุ
ผม ใครอยากได้ครับผมสั่งครีมกับเจวุ่นนะมาเอามา
เออ ส่งครีมเมื่อก่อนแซมอ่ะดำกว่าวุ้นมากแต่ดูตอนนี้ว่า หัน
ไหน
ขาวแห้ง
หุยนู่นดูวุ้นดำกว่า
ผม ผมสั่งครีมกับเจวุ่นนะครับอยากซื้อก็
ลูกค้า ลูกค้าขาวก็แม่ค้าเราได้แบบ
อืม
<laughs> สั่งกับเจวุ่นได้
ตอนนี้เธออุ้ยทำไมขาวจังอ่ะขาวมากอ่ะ
นี่ขนา
มึงผมใส่ถุงมือว่ะฮะ
ดอยู่ตากแดดตากลมตากฝน
เออ ขาวมาก
เอามาเหรอ
ขาวจริงก็มันดีจริงๆนะครีมนี้
กี่เดือนแล้วอ่ะ
อุ้ยตัวเองสั่งไปกี่ชิ้นแล้ว
ไม่ดู
ดูสั่งเป็น10 20แต่มันไม่แต่มันเวลาเราทาแล้วเราต้องแบบว่าอย่าปล่อยแบบว่าให้ผิวโดนแดดแบบเราต้องมีอะไรคลุม
ไหนวัยรุ่นอยากใช้ไหม
ผมพูด
แพ้
ผมแพ้
แพ้พวกครีมแพ้พวกครีม
อ๋อ อ๋อแพ้ครีม
ผมก็เลยปล่อยหน้าเป็นธรรมชาติ เอ๋
นึกว่าธรรมชาติทำโทษผม
เจ๊ เจ๊วุ่นถ่ายรูปกับวัยรุ่นนะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลยนะ
เอายืนพวกกันเอายืนพวกกัน
นี่ถ่ายรูปตรงนี้
เอายืนพวกกัน
แบบไหน
แอ๊กแอ๊กหน่อยแอ๊กหน่อย
แท็กซี่แบบไหน
เอ็งอย่าเขินว่ะ
ตายยังไงนี่
ฮะนี่ถ่ายรูปกับพี่ตีก็ได้อะ
แท็กซี่แบบไหน
แซมเอ้ยเสื้อมันจะขาดแล้วนะ
แท็กซี่แบบไหน
ไอ้วัยรุ่นหน่อยอะ
<laughs> เสื้อมันจะขาดแล้ว
นี่ตรงนี้อะ
ไปยืนพูดไปยืนพูด
วัยรุ่นอยากขอถ่ายแล้วเนี่ย
เออ
เอาแบบไหน
แบบกอดไหล่อะกอดไหล่
เออ เอา <laughs> วัยรุ่น
ไอ้เรื่องไม่สุดว่ะเฮ้ย
ได้ยัง
ฮะ
กอดเด้อกอดเด้อเข้าต้องกอดเด้อครับแมนไปก่อน
อ้าว เออ
เฮ้ย
ไอ้กอดผมว่ะ
เอาเสือมาเอาเสือมา
ดูกินดูไม่เกิน
กอดเด้อไว้กอดเด้อไว้ ยืนกอดเด้อ
เออ
เอา
เดี๋ยวมันเอา
เอา
เนี่ย
นี่สุดยอดโอเค
เย้
วัยรุ่นไม่สุดว่ะ เอ้ยอยากแอ๊กอ่ะ
ตอนนี้มันพูดอะไรไม่ได้แล้วมันเขิน มันยืนตัวเก่งมาเลยนะ นี่
นี่เขินว่ะนี่
เฮ้ย เขินนี่
ขอแอ๊กหน่อยครับ
นี่
วันนี้จัดเต็มครับกับแกแซ่บ
อันนี้เป็นลูกน้องนี่เป็นเฒ่าแก่
อันนี้เท่าแก่นี่เอกเด็ก
เอา
เด็กอาจารย์บี
ต้องไปรับทุกวันนะเนี่ย
เด็กส่งน้ำมัน
เห็นไหม เนี่ยขอติ๊กเกอร์เจนุ่นไหมเจนุ่นมีติ๊กเกอร์ไหม ฮะ
เลิกทำแล้ว
เลิกทำแล้ว
พลาดแล้ววัยรุ่นเนาะ
ขาดแล้ว
พลาดแล้ว
จะติดตามเป็นผู้ติดตามคนแรกเลยนะ
เนี่ย
พลาดแล้วเจนุ่นพลาดบอกเลยว่าพลาดเลย
คนแรกด้วย
สายหัวเลยครับ
เดี๋ยวแม่งไปทำใหม่
ตั้งแต่มีสาวก่อนนี้รู้สึกว่าจะดูดีขึ้นนะเนี่ย
เราไม่รู้กลับไปจะนอนหลับ
เนี่ย
เป็นอย่างที่ว่าจัง
เอ็งจะฟันเปียกด้วยเอง
เป็นอย่างที่ว่าจังนะ
พอดีเลยพรุ่งนี้ไปขุดมันด้วยมีกำลังใจเลย
เย้
พรุ่งนี้ไปขุดมันด้วย
นาทีเดินกลับนะ
เออ
อันนี้รถผม
เย้
จองแล้วจองเลยเนาะ
ได้
อันนี้รถผมนาทีเดินกลับเด้อ
อามน้อยซอยยิกยิก
รถถอยดาบเด้อ
วัยรุ่น ผมงอกเต็มเลยว่ะ
ผมงอกตั้งแต่ป .4 แล้วครับ
สนามเฮฮาปาร์ตี้ครับ ก็เป็นข่าวดีแล้วครับสำหรับ เจอกันใหม่แล้วกันครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องพูดนะ
ครับสวัสดีครับ